ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
คฤหาสน์หรูป๊อก มาร์กี้หลังคุณปู่สุทธิเกียรติทุ่มทุนสร้างไม่อั้นแค่ทางเดินก็กินขาดสมฐานะสะใภ้ไฮโซ เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้สำหรับมาร์กี้ราศีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์และสามีป๊อกภัสกรจิราธิวัฒน์ที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมากจากการทำช่องยูทูบเบอร์ของเจ้าตัว อีกทั้งยังมีลูกฝาแฝดอย่างน้องมีก้าและน้องมีย่าที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักยิ่งทำเอาฐานแฟนคลับของคุณพ่อคุณแม่แน่นขึ้นกว่าเดิมอีก และเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ทางด้านคุณปู่สุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์กำลังสร้างบ้านให้กับลูกๆหลานๆซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ทุ่มงบไม่อั้นจ้า ล่าสุดทางด้านหนุ่มป๊อกและสาวมาร์กี้นั้นได้ออกมาเผยผังบ้านหลังแรกในชีวิตเรียกได้ว่าหรูหราสุดๆลงทุนไปตรวจตาด้วยตัวเองถึงแม้ว่าของจริงจะยังไม่เสร็จแต่ดูจากรูปแล้วต้องบอกเลยว่าอลังการแน่นอน